ปสามพิเศษ กับปสามครับแตกต่างกันอย่างไรครับแล้วปสามครับไม่คุ้มครองครับรถของเราเราจะทำเพื่ออะไรครับ ให้เข้าใจก่อนนะครับพอดีมีหลายๆท่านนะครับที่จะทำครับประกันประเภทสามครับ ก็จะเข้าใจผิดครับว่าประกันประเภทสามครับคืออันเดียวกันกับประกันประเภทสามพิเศษครับ ประกันสามพิเศษนะครับจะเป็นอันเดียวกันกับสามบวกที่เราเรียกกันครับแต่สามพิเศษกับประเภทสามไม่เหมือนกันนะครับ โดยครับประกันครับ ประเภทสามครับสามพิเศษนะครับ คุ้มครองครับในกรณีครับที่รถชนรถครับแล้วคุ้มครองครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเราและเขาครับตามทุนประกันครับเช่นทำทุนประกัน หนึ่งแสนครับก็อยู่ในวงเงิน หนึ่งแสนครับในกรณีที่ เราครับเป็นฝ่ายผิดฝ่ายละเมิดครับ แล้วถ้าเกิดว่า ตัวประกันประเภทสามครับ เวลาครับเราเกิดเหตุครับ รถเราครับ จะ ซ่อมเองครับถ้าเราเป็นฝ่ายผิดครับแต่เราครับยังดูแลครับรถของคู่กรณีครับ ทีนี้ครับประกันครับประเภทสามครับที่ไม่ได้รับคุ้มครองครับรถของเราครับ ยังมีความจำเป็นครับที่จะต้องทำครับอย่างเช่นครับรถบรรทุกครับ รถบรรทุกเนี่ยครับเขาจะมีให้เลือกระหว่างครับ รถประกันประเภทหนึ่งกับประกันประเภทสามครับซึ่ง คนที่ทำประกันประเภทสามครับเขายังได้ครับในจุดในเรื่องของที่ผมเจอบ่อยๆนั่นก็คือเรื่องของการเกี่ยวสายไฟครับหรือว่าไปชนเสาไฟฟ้าครับของหลวงแบบนี้ครับ ซึ่งในส่วนของประกันประเภทสามครับเขาก็ให้ความคุ้มครองดูแลครับสำหรับทรัพย์สินบุคคลภายนอกด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะประกันประเภทสามครับหรือว่าสามพิเศษครับอย่างน้อยครับต้องมีเอาไว้ครับถ้าท่านนะครับมีกำลังครับที่จะ เพิ่มเติมครับอย่างเช่นรถเก๋งครับแบบนี้ครับเพิ่มประมาณพันสองพันแบบนี้ครับผมแนะนำว่าทำเป็นประกันประเภทสามพิเศษไว้ครับแต่ถ้าเกิดว่ารถของเราครับอายุเยอะมากแล้วครับคิดว่าไม่จำเป็นครับที่จะ เสี่ยงหรือจะต้องครับให้รับการซ่อมครับเราก็ทำครับเป็นประกันประเภทสามครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับจะนำคำถามทุกท่านมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ